ให้พี่น้องนะคะ ต้มในน้ำ 1 ลิตร ต่อเอื้องไหมนาห้าต้น และตะไคร้อีกสามต้นนะคะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากท่านผู้หญิงอีกแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดเนาะค่ะ อยากได้ยาบำรุงมดลูกเนาะค่ะ ให้ใส่สมุนไพรสูตรนี้นำอร่อยลั่นทุ่งเด้อค่ะ สมุนไพรสูตรนี้เป็นสมุนไพรบำรุงมดลูกเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งสินำมาฝากพี่น้องก็คือนะคะ ต้นเอื้องไหมนานะคะ ซึ่งอร่อยลั่นทุ่งเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วสองเทื่อนะคะ สูตรนี้เฮาจะใส่ส่วนใดนะคะ ให้พี่น้องตั้งใจฟังดีๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรนี้จะเป็นสูตรบำรุงมดลูกเนาะค่ะ หรือว่าสมานแผลภายในของมดลูกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องนะคะ ใส่ส่วนนี้ค่ะ พอดีอร่อยลั่นทุ่งดึงขึ้นมาแล้วค่ะ บ่ได้กลนเอา ให้ใส่เหง้าหรือว่ารากของต้นเอื้องไหมนาเนาะค่ะ ช่วงนี้ค่ะ พี่น้องเห็นช่วงที่เขาเป็นแบบนี้ปะคะ ที่มันฝังอยู่ใต้ดินค่ะพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ซื่อนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่ได้เบิด ให้พี่น้องตัดเอาซื่อนี้ออกเลยค่ะ ใส่จังซี่ประมาณ 5-6 ต้นนะคะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องนะคะ เอาไปทุบซะก่อน ให้พี่น้องเอาไปต้ม ใส่ตะไคร้เด้อ ตะไคร้ก็ประมาณสามต้นเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเอื้องไหมนาห้าเหง้า ตะไคร้อีกสามต้นพี่น้อง ทุบทุบทุบคือกัน เอาไปถิ่มลงในน้ำ ให้พี่น้องนะคะ ต้มในน้ำ 1 ลิตร ต่อเอื้องไหมนาห้าต้น และตะไคร้อีกสามต้นนะคะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องนะคะ ต้มเดือด 10 นาที ให้พี่น้องกรองกินแต่น้ำใสๆ กินเช้าแลง ก่อนอาหาร 15 นาทีนะคะพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮ็ดคืออร่อยลั่นทุ่งเว้าไปเบื้องต้นเด้อค่ะ ให้พี่น้องนะคะ กินเช้ากินแลงมื้อละสองเทื่อก่อนอาหาร 15 นาทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ย้ำอีกรอบนึงนะคะ ว่าให้พี่น้องนะคะ ใส่ตั้งแต่เหง้ากับรากเขาเท่านั้นเด้อค่ะ ช่วงนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ใส่ห้าต้นกับตะไคร้อีกสามต้นเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปต้มใส่กันต่อน้ำ 1 ลิตร ถ้าไผอยากเฮ็ดหลายกว่า 1 ลิตรก็คูณสองไปเลยเด้อค่ะ ตามสูตรเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเด้อค่ะ กินต่อเนื่อง 7 ถึง 14 วันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ไผอยากกินหลายกว่านั้นก็บ่เป็นหยังค่ะ กินได้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศนะคะ งามคัก ยามมื้อแลงบรรยากาศงาม ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศแลง ยามแลงจั่งซี้ อร่อยลั่นทุ่งชอบมาถ่ายคลิปเวลานี้ค่ะ เพราะว่าแสงสีเขาจะได้ไหมคะ จากคนขี้ร้ายก็สิสวยไหมพี่น้องเนาะ บ่สวยก็ว่าสวยเลยนะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง